เอ๊ะ อยู่ดีฟันก็ไม่รู้สึกแล้ว นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่ารากฟันของคุณตาย และต้องได้รับการรักษารากฟันอย่างเร่งด่วน เคยไหมคะ อยู่ดีฟันที่เรารู้สึกเสียวมากๆ เวลาทานอาหารเย็นจัดหรือร้อนจัด อยู่ดีก็เงียบหายไปเลยซะงั้น หรือบางทีก็รู้สึกว่าฟันซี่นั้นแปลกไป ฟันคล้ำลง เหลืองขึ้น แถมบางครั้งก็มีตุ่มเล็กๆบริเวณเหงือกแถวๆฟันซี่นั้นด้วย เอ๊ะ สัญญาณเหล่านี้กำลังตั้งใจบอกอะไรเรากันแน่นะ อาการไม่รู้สึกถึงฟันซี่นั้นอย่างผิดสังเกตเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆว่ารากฟันของคุณกำลังมีปัญหา หรือที่ร้ายแรงกว่านั้น รากฟันของคุณอาจจะตายลงไปแล้วก็ได้ค่ะ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น และถ้าปล่อยไว้จะเกิดผลเสียอย่างไรบ้างค่ะ ลองจินตนาการภาพดูนะคะ จริงๆแล้วฟันของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ส่วนประกอบที่เราเห็นอยู่ภายนอกค่ะ ส่วนสำคัญก็คือในฟันของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีโพรงประสาทฟันอยู่ค่ะ โดยจะมีเส้นเลือด เส้นประสาท และก็เนื้อเยื่ออยู่ภายในนั้น ทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร แล้วก็คอยส่งสัญญาณต่างๆไปยังสมอง ทำให้ฟันของเราแข็งแรง และสามารถรับรู้ความรู้สึกได้ เช่น ความร้อน ความเย็น ความเสียวต่างๆ แต่ถ้าฟันของเราเกิดผุลึกอย่างรุนแรง เข้าไปถึงโพรงประสาทฟัน หรือเคยเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรง เช่น ล้ม ฟันกระแทกของแข็ง แรงกระเทือนเหล่านี้ละค่ะ ที่จะทำให้เส้นประสาทภายในรากฟันของเราเนี่ยเสียหาย และนำไปสู่ภาวะรากฟันตายได้เลยในที่สุด พอรากฟันตายแล้วเนี่ย ในช่วงแรกๆจะไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าเส้นประสาทที่ตอบสนองต่อความรู้สึกตายไปแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายถึงว่าปัญหาจะจบลงนะคะ เพราะว่าภายในรากฟันที่ตายแล้วเนี่ยจะกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคและแบคทีเรียมากมาย และเชื้อโรคเหล่านี้จะค่อยๆแพร่กระจายไปยังเหงือกหรือกระดูกบริเวณโดยรอบ ซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดการอักเสบ ปวด บวม และมีหนองได้ในที่สุด บางครั้งอาจจะมีอาการปวดร้าวไปยังฟันซี่อื่นๆ หรือแม้กระทั่งฟันสีคล้ำลง ฟันสีเปลี่ยนไปหรือเหลืองขึ้น ที่สำคัญกว่านั้นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็จะตามมา นั่นอาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในการพูดคุยและการยิ้มไปได้เลยค่ะ ใครที่กำลังมีอาการเหล่านี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นฟันไม่รู้สึกแล้ว ไม่รู้สึกเสียวแล้ว ฟันที่มีสีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด คล้ำขึ้น เหลืองขึ้น มีเหงือกบวมๆโตๆอยู่บริเวณใกล้ๆฟันเหล่านั้น หรือเคยมีประวัติฟันผุลึกมากๆจนถึงโพรงประสาทฟัน หรือเคยมีอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนกับฟันมากๆ อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะอาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆว่าคุณต้องได้รับการรักษารากฟันอย่างด่วนที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาลุกลามไปมากกว่านี้ และสามารถรักษาฟันแท้ของคุณไว้ให้ได้นานที่สุดค่ะ หลายๆคนอาจจะยังกลัวไม่เข้าใจว่าการรักษารากฟันคืออะไร แต่จริงๆแล้วการรักษารากฟันในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะคะ คุณหมอจะทำการรักษาโดยการเปิดเข้าไปในตัวฟัน ทำความสะอาดคลองรากฟัน กำจัดเนื้อเยื่อที่ติดเชื้อ และเชื้อแบคทีเรียต่างๆอย่างหมดจด จากนั้นก็จะทำการอุดปิดคลองรากฟันด้วยวัสดุพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคกลับเข้าไปได้อีกครั้ง ซึ่งกระบวนการนี้จะเป็นการรักษาฟันแท้ของเราเอาไว้ เพื่อไม่ให้เราสูญเสียฟันแท้ไปก่อนวัยอันควร และยังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดปัญหาต่างๆในช่องฟันตามมาด้วยนะคะ ที่คลินิกทันตกรรม HeySmile เรามีทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษารากฟันโดยเฉพาะ พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัยใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณได้รับการรักษาที่ดีที่สุด และกลับมายิ้มได้อย่างมั่นใจอีกครั้ง ปรึกษาฟรี ประเมินฟันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่าปล่อยให้ความชะล่าใจกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องกลับมาเสียใจในภายหลัง รีบมาให้คุณหมอที่ HeySmile ดูแลกันนะคะ Exceptional Care Exceptional Smile แล้วพบกันที่ HeySmile นะคะ